เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ช่องบอลกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle คลิปนี้เราจะมาสุ่มกาชาตู้ใหม่ตู้ของโบลี่และโกจิต้านะครับ มึงฟังกูดีนะ ตู้โบลี่และโกจิต้าตัวหลังๆไม่ต้องออกมา คือผมนั่งดูน้องในดิสุ่ม แม่งขัดดวงหลายตัวมาก แล้วก็นอกจากที่เห็นในส่วนของตรงเนี้ยนะครับไอตัวการันตีหน้าตู้เนี่ยแม่งยังมี LR ตัวอื่นในตู้ด้วย เอาดิ โอ้โห จะรั่วนะครับ คือมันมีตัวขัดดวงเยอะเกินนะครับผม แต่ว่าในตู้ของโกจิต้าเนี่ย มันมีตัวที่ผมยังไม่มีนะครับ ก็คือพวก LR ทั้งหลายนะครับ เนี่ย อันเนี้ย มานะ กูบอกแล้วนะว่าตู้โกจิต้าตัวอื่นไม่ต้องแสลนหน้ามา ขอแค่ตู้ละตัว พอจะได้เก็บไป part 2นะครับ เนี่ย ถ้าได้มาก็เอานะครับ เพราะว่ายังไม่มี ไม่เอา อ่ะ อันเนี้ยเอา เพราะว่ายังไม่มี อยากเอามาเก็บไว้ ที่เหลือฟังดีๆนะ อุ๊ย อันนี้เอา เพราะว่ายังไม่มีเหมือนกัน ที่เหลือฟังดีนะ ไม่ต้องแสลนหน้าออกมานะครับ โอเค เราจะสุ่มตู้อะไรก่อนดีฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็เอาโกจิต้าก่อนแล้วกันนะครับ คือสุ่มได้การันตีทั้ง2ตู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องถึง ออกให้กูก่อน แค่นั้นพอนะครับ มามิติโลเซ <laughs> เซไหนก่อน โอ้โห multi แรกก็คือไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้โห ไม่มีเลยเลย เดี๋ยวกระจกแตกอีกรอบนึง โอ้โห ไปเลย กดเร็วๆเลย เสียงดังไปวะ เดี๋ยวเบาให้ โอ้โห multi แรกมากูก็ชิบหายแล้ว ไปต่อ ขอเหอะขอแค่ตัวเดียว ขอเก็บไว้ part 2บ้างได้ไหม คือ เกียรติเก็บเพชร โอ้โห ไม่อยากเปิดต่อแล้วอะ โอ้โห เฮ้ย อีกรอบนึง โอ้โห เกินไปมาก คือในกลุ่มเขาขิงกันแบบ มิติโลเซ คือแอนิเมชันการันตีโบลี่อะไรเงี้ย และ2 multi แรกผมได้อะไร ไม่มีอะไรเลย โอ้เกินไปมาก ถามจริง คือน้องในดิสการันตีหน้าตู้แทบจะทุก multi เลยนะครับ แล้วอาออกบ่อยมาก แต่กู2 multi แล้ว ไม่มีอะไรเลยนะหน้าตู้น่ะ เร็ว ขอโกจิต้าตัวเดียวพอ ตัวเดียว ดู ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย3 multi ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรที่จะบ่งบอกว่ามันจะการันตี โอ้โห โอ้ร้องไห้ได้ไหมเนี่ย อ่ะรอบฟรีครับผม โหลดนานมากเพราะว่าตอนนี้คนเข้าเยอะจัด รอบฟรีไป โอ้โห โอ้โห โอ้ย ตั้งแต่ตู้โกคู3แล้วว่า ตั้งแต่ตู้โกคู3ไออะไรนะ เดอะมูวี่หมัดมังกรอ่ะแล้วก็ตู้โกคู3จอมันบูอ่ะ เฮ้ย เกินไปเปล่า ตู้โกจิต้าเกินไปเปล่าฮัลโหลเดี๋ยวขอ เปลี่ยนไปตู้โบลี่แป๊บ แม่งโหลดนานจัดโอเค โอ้ my god มันโหลดนานจริงๆนะเนี่ยเขาเล่นเยอะเกิน โบลี่ เราจะมีนกโอ้โหกูถามจริง ไม่มีคนครบเฮ้ย yes yes โบลี่มา เซนโอโอ้โหตู้โกจิต้าคืออะไรอ่ะ แล้วตู้โกจิต้าคืออะไรอ่ะ yes อี มาตั้งแต่รอบแรกเดี๋ยว ฮะไม่ใช่มึงใช่ไหมเดี๋ยว นี่ของจริงอยู่นี่ตกใจเลย <laughs> ตกใจจริงๆก็ว่าหน้าตามันแปลกๆท่าทางมันแปลกๆโอ้โหเฟกเอากู ตกใจเลยแม่งเอ้ยโอ้โห อุ้ยแถม โอ้ย โอ้ยแถมปังมาด้วย โอ้ คือตกใจจริงเมื่อกี้เนี่ยแบบมึงใครเนี่ย โอ้ยล็อกเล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 ยโอ้ ฮ่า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 กลับไปตู้โกจิต้าก่อน กลับเอาตู้ละตัวโกจิต้า มา พี่โบเขาออกมาแล้วนะพี่โบอ่ะพี่โบออกมาแล้ว โกจิต้ามิติโรเซ ไม่มีเลยเลยเฮ้ยวิส เบจิต้าเฮ้ย ฟิวชั่น โกจิต้าบู โกจิต้าบู โกจิต้าไม่บู ไม่บูวิทเฮ้ยวิทมาวิทมาวิทมาเคาะเคาะเคาะไม่เคาะ กูก็ลุ้นชิบหายเลย มาไหม โกจิต้า มาคือคลิปจบ ยังอีก โกจิต้าโอ้โห เห็นไหมมันมี LR ตัวอื่นนอกจากที่อยู่ที่เห็นด้วยอ่ะโอ้ คือไม่มีดวง คือจะไม่มีดวงกับตู้โกจิต้าจริงเหรอวะอีกกี่รอบเนี่ยอีก2รอบ ก็คือรอบหน้าการันตีแล้วไป คันหัว โอ้ วิสมาอีกแล้วแต่แบบสเปะสปะมากอ่ะ คือตู้โกจิต้านี่คือแบบมันจะไม่มีอะไรดีเลยจริงเหรอวะ LR ตัวอื่นไม่ต้องออกวิสเคาะให้หน่อย กองกอง <laughs> โอ้ไปเร็วเลยไปลุ้นที่การันตีเลยไปเร็วเลยโอ้โหโบกมือบ๊ายบาย โอ้ my god มา step การันตีแล้วครับผม การันตีออกมาเดี๋ยวนี้โกจิต้าสุดหล่อของค่อย แม่ เซโน เฮ้ยเห็นแล้วเหนื่อยวะ ไม่หวังหรอกจริงๆคือไม่หวังอ่ะคือ มันไม่น่าหวังเลยเลยอ่ะต่อให้มันเป็นการันตีก็เถอะ กามบึกบัก มาไหม โกจิต้า ฟิวชั่น โกจิต้า ตาโกจิต้า ก็ นี่แหละตัวนี้แหละ ดูดีการันตีอะเห็นไหมมันไม่น่าหวังอะเป็นการันตีที่ไม่น่าหวังอะของตู้อะ อ่ะ โบลี่ได้แล้ว ที่เหลือ ทุ่มให้โกจิต้าไปเลย แต่ออกก่อนเธอให้กูเก็บเพชรไว้กูขอร้องเลย เก็บเพชรไว้โอเค โอเค17 18เซนโอไม่มี นำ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  <coughs> กระจกแตกหนึ่งอุ้ยคาคาราตะ เพิ่งเคยเห็น โกจิต้า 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 โอ้ย เอ้ยมาทำไมนักหนาเนี่ย รู้แล้วว่าจะได้ ECA อ่ะแต่กู 100% ไปแล้ว โอ้โห เร็วโกจิต้าใหญ่เพชรหมด เดี๋ยวไม่มีเปิดกวางบีด เอ้ย11 18มาเยอะเมื่อกี้ก็มา เฮ้ยฟิวชั่น ฟิวชั่น โกจิต้า blue ไม่ blue อีกละ หวัง อะไรได้บ้างตัวนี้ ที่เงียบนี่คือลุ้นนะเนี่ย แบบ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ชี้หน้าชี้หน้ามันชี้หน้ามัน โอ้โห โอ้โหเอ้ยอันนี้เอา โอ้มันก็ดีแหละเพราะว่าเรายังไม่มีคูลเลอร์แต่แบบ ไอ้นั่นจะดีกว่าอีกไอ้ทั้งอะทั้งดาบใหญ่อะโอ้ย เดี๋ยวนะถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อรอบหน้าฟรี เฮ้ยขอร้องยอยเพชรพี่หมดได้ไหมน้องโอ้โหมิติโมเฮียหรือมิติโลเซดิโอ้โหบินสเปซสปาเซโด เซ็งจัด เซ็งจัดจัดเลย ไปเร็วเลยปังปังปังไม่รู้แรงนั้นรอบนี้ไม่มีอะไรน่าลุ้น ไม่มีอะไรน่าลุ้นโอ้โห LR ทรังจะออกมาอีก ขัดโชคขัดลาภพวกมึงอะ ให้มันจบที่รอบนี้นะกูจะได้เหลือเพชร140ไว้ มิติโลเซผมเอ้ยถังอุ้มแตงอุ้ยไม่ใช่อุ้มไม้ เซโน กูก็หวังแต่เซนโอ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 ให้มันโผล่อีกรอบได้ไหมเนี่ยกระจกแตกรอบแรกมีรอบ2ชัวร์ 100% ไอหมู ขอละ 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 กูไหว้ละโกจิต้าออกมาเถอะ โกจิต้า ให้กูดวงดีบ้างคือที่ผ่านมาคือแบบมันแย่มากจริงๆนะ โอ้โห โกหัง เด็ก โถ่ ไปมันต้องไปต่อคือมันต้องได้จริงว่ะ เพราะว่าอยากได้โกจิต้ามากกว่าไงแต่มันไม่ออกไง โอ้โห หวังโอ้โห โอ้โหตู้โกจิต้าหนักจริง ตู้โกจิต้าหนักจริง โอ้ตู้โกจิต้าหนักจัดหนักจัดจัด โอ้ โอ้โอ้ คือมีการตีอีกรอบหนึ่งจะออกไหม อ่ะ มาดูกัน รอบนี้และรอบหน้าการตีคือไม่ต้องถึงก็ได้นะให้กูเก็บเพชรไว้เถอะจริงๆกูไม่สุ่มต่อด้วย17 18อีกแล้ว เซโน ไม่มีอะไรเลย เอาไปเปิดกระยันการตีก็ได้มาแต่มึงออกให้กูนะโกจิต้าน่ะ โอ้โห4ฐานเสือ3ฐานเสือ โกจิต้าออก10ตัว เห็นตัวแรกเลยกูว่าขยะ3ตัวแน่เลย กดเร็วเลย ให้ลุ้นด้วย อู้ ไม่ต้องมาอู้ ไม่ใช่ขยะ3ตัวแต่แบบ ไม่ต้องมาไม่ต้องสแลนนะมาโอเค รอบสุดท้ายครับผมรอบนี้การันตีไป หมด โอ้โหจะร้องไห้อ่ะโกจิต้าอยู่ไหนอ่ะ เบต้า ฟิวชั่น ได้ยินไหม ได้ยินเสียงนั้นไหมรอบสุดท้ายไป โกจิต้าบลู โอ้โหมึงไม่เป็นบูให้กูหน่อยแล้วมันมีใช่ไหมเนี่ยบูเนี่ยหรือมันไม่มีวะมันก็ต้องมีดิเพราะว่าเบโต้บูยังมีเลย โอ้โห สรุป ได้โบลี่มาตัวเดียวนะคนดูก็ตามนั้นโกจิต้าเราก็ต้องไปตามหาความฝันกันต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มกาชานะครับผมก็ยังดีที่ออกมาก่อนตัวหนึ่งจะได้เหลือไปล่าตัวสุดท้ายนะครับก็จะมีด่านบอสลัดมาอีกแล้วก็จะมีพวก VDUC มาให้เราได้เล่นเก็บเพชรกันต่อนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีถ้าใครยังไม่ได้เนาะนะครับส่วนใครที่ได้แล้วก็ไม่ต้องขิงกันเยอะแยะนะอิจฉาโอเคไหมจบคลิปไปแล้ว